มาดูข้อ 9 จากค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาดังนี้ให้ค่า K ให้ปฏิกิริยามา2ปฏิกิริยาพร้อมกับค่า K นะคะ แล้วโจทย์ถามค่า K ในปฏิกิริยากอไก่ขอไข่ ข้อ 9 นี้จะต่างจากข้อ 8 และข้อ 7 นะคะ ที่ดูได้ง่ายๆนะคะ ข้อ 9 เราจะ ใช้สูตรอันนี้นักเรียนจำได้ไหม K รวมเท่ากับ K1 คูณ K2 คูณ K3 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ต้องใช้อันนี้ค่ะ นะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวดูเพราะดูกอไก่ กอไก่ที่เขาอยากได้ค่า K ของข้อกอไก่เนี่ยค่า K เท่ากับเท่าไหร่ ดูจากสมการ มันจะมีบางสารเนี่ยอย่างคาร์บอนอยู่ในสมการ 2 ใช่ไหม แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในสมการ 1 มันไม่เหมือนโจทย์ข้อ 7 กับข้อ 8 เพราะฉะนั้นนั่นคือเราจะต้องมาหาปฏิกิริยาย่อยเนี่ยของสมการนี้ในข้อขอเช่นกันหาปฏิกิริยาย่อย นะคะของสมการนี้พอรู้ค่า k ของปฏิกิริยาย่อยเอา k ปฏิกิริยาย่อยมาคูณกันก็จะเป็นค่า k ที่โจทย์อยากรู้ โอเคนะมาดู กอไก่ กอไก่ C บวก 2H2O ได้ คาร์บอนไดออกไซด์ได้2ก๊าซไฮโดรเจน เราจะมาหาว่าปฏิกิริยาเนี้ยประกอบด้วยปฏิกิริยาย่อยอะไร นะคะวิธีการไล่ไปทีละตัวนะคะคาร์บอนตัวนี้อยู่ในสมการไหนอยู่ในสมการ 2 แล้วอยู่ฝั่งเดียวกันเป็นสารตั้งต้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสมการ 2 นี้เบื้องต้นไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกลับนะคะก็จะได้เป็น C บวก น้ำ ไปข้างหน้าย้อนกลับได้ CO กับก๊าซไฮโดรเจนนี่คือครูลอกสมการนี้มาไว้ตรงนี้ K2 เท่าเดิมก็คือเท่าเดิมนะยังไม่เขียนนะ K2 ก็คือนี่เท่าเดิมนะคะจากนั้นเลื่อนไปดูตัวนี้น้ำเธอเห็นว่ามันอยู่ทั้งสองสมการอยู่ในสมการ 1 ก็มีสมการ 2 ก็มีถ้าอยู่ทั้งสองสมการไม่ต้องสนใจข้ามไปนะเพราะไม่รู้จะเอาวันไหนนะคะข้ามไปดูตัวนี้คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่สมการไหนอยู่ที่สมการ 1 แล้วมันก็เป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นสมการเนี้ยไม่ต้องกลับเขียนปกติก็จะเป็น CO บวกน้ำ ไปข้างหน้าย้อนกลับได้อะไร ได้ CO2 นะแล้วก็ได้ ก๊าซไฮโดรเจน ก็ยังเหมือนเดิม สมการเดิมเพราะฉะนั้น K1 ก็เหมือนเดิม นี่นักเรียนลองมาดูเราลองมารวมนะคะรวม2สมการนี้รวมกัน ถ้าได้เป็นสมการนี้ ค่า K ของมันก็คือเอา K1 กับ K2 คูณกันก็จบถูกไหมดูนะ C อุ๊ย CO CO เหมือนกัน แต่อยู่คนละฝั่ง ใช่ไหมเกิดแล้วก็ใช้ใช่ไหมอยู่คนละฝั่ง อยู่คนละฝั่งแล้วก็จำนวนโมลเท่ากันคือ1โมลเพราะฉะนั้นตัด อะไรอีก มีอะไรตัดได้อีก ไม่มีนะคะ อันนี้อยู่ฝั่งเดียวกัน อันนี้ต้องบวกกัน ถูกไหม อันนี้ก็ฝั่งเดียวกัน อันนี้ก็บวกกันลองดูนะ ก็จะเป็น C บวก 2 น้ำ ถูกไหมไปข้างหน้าย้อนกลับได้อะไร CO2 บวก 2 ก๊าซไฮโดรเจน เหมือนกันไหม เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นสมการนี้คือสมการย่อยของปฏิกิริยานี้ เพราะฉะนั้น K ข้อกอไก่ครูเขียนเป็น K กอ K รวมนะคะ เท่ากับเอา 2K นี้มาคูณกันได้เลย K 1 คูณ K 2 K 1 เท่าไหร่ K 1 คือ 23.20 23.20 คูณกับ K 2 คือ 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 21 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 21 คำตอบได้เท่าไหร่ ไปกดเครื่องคิดเลขมา โอเคไหม ตอนนี้มาดูข้อขอ ตอนนี้สมการขอนะคะ ย่อปึ๊บจะได้เห็น ขอไข่ ขอไข่ ก็จะเป็น C บวก CO2 ได้ 2CO นะหาปฏิกิริยาย่อยของมัน เหมือนเดิมค่ะ ไล่ไปเลย C อยู่สมการไหน อยู่สมการนี้ อ้าว ฝั่งเดียวกัน เป็นสารตั้งต้น นี่ก็สารตั้งต้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมการ 2 ยังไม่ต้องทำอะไร ลอกมาเหมือนเดิม ได้ CO บวกก๊าซไฮโดรเจนเพราะฉะนั้น K2 เท่าเดิม ต่อไป คาร์บอนไดออกไซด์ อยู่สมการไหน อยู่สมการ 1 ค่ะ คือตัวนี้ ถูกไหม แต่อยู่คนละฝั่ง อันนี้เป็นสารตั้งต้น ส่วนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้น กลับสมการนี้ซะ ให้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารตั้งต้นเหมือนกับอันนี้กูกลับนะ กลับสมการ 1 ก็จะเป็น C I CO เอ้า ทำไมเขียนไม่ได้ CO2 บวกก๊าซไฮโดรเจนนะ CO2 บวกก๊าซไฮโดรเจน ได้อะไร CO แล้วก็บวกน้ำ ใช่ไหม บวกน้ำเรากลับสมการ เพราะฉะนั้น K 1ไม่เท่าเดิมแล้วกลับสมการเพราะฉะนั้น K 1นี้ไม่ใช่ K 1นี้แล้วต้องเปลี่ยนครูให้เป็น K 1 แดช เท่ากับเป็นเศษส่วน 1 ส่วน K 1เพราะมันกลับสมการก็ต้องเป็นเศษส่วนครูไม่แทนค่านะเขียนเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนนะคะตอนนี้เรามาเช็ค ถ้าเอาสองสมการนี้รวมกันได้เป็นสมการนี้ แสดงว่า2อันนี้คือสมการย่อยปฏิกิริยาย่อยนะคะ K ของข้อขอไข่นี้ K รวมนี้ก็แค่เอา2อันนี้คูณกันได้เลยถูกไหมลองดูนะ น้ำตัดน้ำ เห็นไหมนี่ อยู่คนละฝั่งตัด ตัด อันนี้ก็อยู่คนละฝั่งเท่ากันด้วย1 1ตัด ตัด หมดยัง อันนี้ไม่ตัดนะอันนี้รวม ได้อะไร ได้เดี๋ยวนะคุณลบ ได้อะไรได้ C C เห็นไหม C ตัวนี้บวก CO2 ได้อะไร 2CO หมดยังหมดแล้วเหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะนี่เหมือนกันแสดงว่า2อันนี้คือปฏิกิริยาย่อยของอันนี้เพราะฉะนั้น K ข้อขอไข่ K รวมจึงเท่ากับ K 2คูณ K 1แดช K 2คือเท่าไหร่ K 2 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 21 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 21 K 1แดชก็คือ 1 ส่วน K 1 K 1เท่าไหร่ 23.20 คูณได้เท่าไหร่ก็ตอบมา